สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมมาทำอาหารอร่อยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ส่วนเมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือ ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบค่ะ ไปดูส่วนผสมนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ส่วนผสมนะคะก็จะมีปลาดุกนะคะหนึ่งตัวเราหั่นเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปซื้อที่ตลาดแล้วก็ให้แม่ค้าเขาสับเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบโหระพาค่ะ แล้วก็ใบโหระพาทอดกรอบนะคะ เราใช้สำหรับโรยหน้าในก่อนที่จะยกเสิร์ฟนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำมันพืช น้ำพริกแกงเผ็ด กระชายนะคะ ซอยฝอยฝอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงนะคะ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนค่ะ ส่วนผสมเตรียมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ หลังจากที่คุณผู้ชมเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาใส่น้ำมันนะคะ ในกระทะแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ปลาดุกนะคะลงไป น้ำมันจะกระเด็นเนี่ยนี้ต้องระวังนะคะ พอทอดปลาดุกกรอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักพักขึ้นไว้นะคะ แล้วก็จะมาทำในส่วนขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่เราทอดปลาดุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำในส่วนของเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ในกระทะ ตามด้วยน้ำพริกแกงนะคะ เราก็จะผัดเครื่องแกงนะคะให้หอม ใช้ตะหลิวนะคะ ค่อยๆกระจายน้ำพริกแกง เป็นเรื่องสำคัญนะคะในการผัดน้ำพริกแกงนะคะ เพราะว่ากับข้าวที่เราทำเนี่ยจะหอมและรสชาติดีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับการผัดน้ำพริกแกงด้วยนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยพริกแกงไหม้ซะก่อนกับข้าวมื้อนั้นก็ไม่อร่อยแน่นอนค่ะ ตอนนี้พริกแกงก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยอ่อนค่ะ กระชายค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ผัดเครื่องต่างๆนะคะ ให้เข้ากัน นี่เราจะหรี่ไฟนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้น้ำพริกแกงไหม้ซะก่อนนะคะ จากนั้นเราจะฉีกใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปด้วยต่อไปนะคะก็จะต้องปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เมนูนี้นะคะค่อนข้างจะหวานและเค็มนะคะ สำหรับผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะคะ จะต้องมีรสหวานและเค็มนำนะคะ จะใส่ต่อไปก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ปลาดุกทอดกรอบลงไปนะคะ คลุกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ให้เคลือบอยู่บนตัวของปลาดุกนะคะ เมนูนี้ค่อนข้างที่เป็นการผัดแบบแห้งนะคะ ไม่มีน้ำเลยนะคะ ผัดให้น้ำพริกแกงเคลือบอยู่บนตัวปลาดุกให้ทั่วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะตอนนี้ผัดเผ็ดปลาดุกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะสุดท้ายแล้วเราก็มาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เราจะใช้ที่คีบค่อยๆจัดจานแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบเมนูนี้นะคะ แล้วก็จดสูตรไม่ทันนะคะ ก็คลิกไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ นอกเหนือจากผัดเผ็ดปลาดุกของเราแล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆนะคะ ซึ่งอร่อยไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปแวะเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ เราก็จะตักเครื่องนะคะไว้ ค่ะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยใบโหระพาทอดกรอบนะคะ แต่งด้วยพริกชี้ฟ้านิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้กับข้าวอร่อยๆหนึ่งจานนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ